สวัสดีครับ พบกันในเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถกันอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะอากาศร้อนแล้วก็อากาศแปรปรวน ร้อนมากๆ แล้วเดี๋ยวก็มีฝนตกลงมา หลายท่านก็จะมีอาการเป็นหวัดกันได้นะครับ วันนี้ก็จะถือโอกาสมาแนะนำตำรับหนึ่งครับ ซึ่งจะใช้กับอาการหวัดนี้ได้ดีครับ นั่นคือตำรับหญิงเคี้ยวโกยตักเพียงครับ หรือทางจีนกลางเรียกว่าหยินเฉียวเจียตู่เพี้ยนครับในทางการแพทย์แผนจีนนะครับ อาการหวัดเนี่ยเขามีอยู่หลากหลายแบบทีเดียวครับ แต่ว่าเรียกกันโดยรวมๆว่ากันเมาหรือกำเหมาครับ เอ่อ เขาจะแบ่งเป็นหวัดเย็น หวัดร้อน แล้วก็หวัดร้อนชื้นครับ บ้านเราเนี่ยก็จะเป็นหวัดเย็นกับหวัดร้อนกันเยอะทีเดียว แล้วก็ถ้าเผื่อไม่รักษาก็อาจจะพัฒนาไปเป็นหวัดร้อนชื้นก็ได้ครับ หวัดเย็นเนี่ยจะมีอาการหลักก็คืออาการตะคั่นตะคออาจจะมีไข้บ้างเล็กน้อย กลัวความเย็นครับเพราะว่าเกิดเนื่องจากพิษความเย็นแทรกเข้าร่างกายครับ เกิดเมื่อเราไปกระทบกับอากาศเย็นครับ อย่างเช่น วันไหนที่ฝนตกพรำๆและอากาศชื้นๆเย็นๆเนี่ย กลับถึงบ้านอาจจะเกิดอาการ เอ่อ เหมือนกับตะคั่นตะคอตัวเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีอาการไอ มีน้ำมูกอาจจะมีเสมหะเล็กน้อย แต่ว่าจุดสำคัญของหวัดเย็นก็คือเสมหะจะต้องไม่ข้นแล้วก็ใสครับ ไม่มีสี อาการหวัดร้อนเนี่ยเป็นอาการหวัดที่เราจะสนใจกันในวันนี้ครับ อาการหวัดร้อนก็เกิดจากพิษร้อนครับ พิษลมร้อนที่เข้ามากระทบกับภายนอกของร่างกายเรา เอ่อ เจ้าพิษร้อนเนี่ยก็จะเข้ามาทางปากหรือจมูกนะครับ แล้วก็ค่อยๆลามลงมา ถ้าเผื่อร่างกายเราแข็งแรงดี พิษร้อนก็จะเข้าได้ไม่ลึกมากครับ อาจจะเข้ามากระทบปากกระทบจมูก ทำให้เกิดอาการเอ่อปากแห้งคอแห้ง ปากขม ถ้าเผื่อไอเนี่ยแสดงว่าพิษลมร้อนเนี่ยลงมาถึงลึกไปอีกนิดนึงแล้วครับ เลยปากจมูกแล้ว ลงไปถึงคอแล้วครับ นั่นก็คือถ้าเผื่อพิษลมร้อนลงไป เข้ามาได้ไม่มาก ร่างกายแข็งแรง เราก็จะมีอาการแค่ เอ่อ นอกๆ เช่นอาจ อาจจะมีอาการสะท้าน อาจจะมีไข้อ่อนๆ แล้วก็อาจจะมีอาการน้ำมูกไหลบ้างเล็กน้อย ถ้าร่างกายสู้ไม่ได้ พิษลมร้อนก็จะรุกเข้ามา ลงไปถึงคอก็ทำให้เกิดอาการเจ็บคอ เกิดอาการไอ มีเสมหะมากขึ้นครับ ซึ่งเสมหะเนี่ยจะต่างกับเสมหะของหวัดเย็นตรงที่เสมหะจะเหนียว แล้วก็เริ่มมีสีครับ อาจจะเริ่มเหนียวเป็นสีขาวขุ่นข้น หรือว่าเป็นสีอมเหลืองก็ได้ครับ แล้วก็จะเริ่มมีอาการไอเจ็บคอ นั่นก็แสดงว่าพิษลมร้อนเข้ามาถึงชั้นลึกลงมาอีก ถ้าเผื่อยังไม่รักษานะครับ ก็อาจจะลงลึกไปอีกก็ทำให้ไข้สูงขึ้น แล้วก็อาจจะมีอาการไอมากขึ้น จนถึงกระทั่งไอหอบ แล้วก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงต่อไปได้ครับ นั่นก็คือพิษร้อนเนี่ยเข้ามาลึกถึงภายในของร่างกายแล้วครับ ยาหญิงเคี้ยวโกยตักเพียงเนี่ย หรือว่าหยินเฉียวเจียตูเพี้ยน ก็ประกอบด้วยกลุ่มคำสองกลุ่มครับ กลุ่มคำแรกก็คือหิงเคี้ยว ซึ่งมาจากชื่อสมุนไพรสองชนิดครับ นั่นก็คือกิมหงิงฮวยกับเหลียงเคี้ยวครับ สองตัวนี้เป็นยาหลักในตำรับนี้ครับ ส่วนกลุ่มคำหลังก็คือโกยตักครับ คำนี้แปลตรงๆกันเลยว่าขับพิษครับ คำว่าตักก็คือพิษ โกยก็คือขับครับ พิษในที่นี้ก็อย่างที่ผมว่าไปแล้วก็คือเป็นพิษร้อนครับ สำหรับตำรับนี้นะครับ การขับพิษร้อนก็ขับโดยยาหลักสองตัวก็คือกิมหงิงฮวยและเหลียงเคี้ยวครับ รวมกันก็คือยาขับพิษที่มีกิมหงิงฮวยและเหลียงเคี้ยวเป็นตัวเอกครับ กิมหงิงฮวยเนี่ยหรือว่าจินหยินฮัวในภาษาจีนกลางนะครับ เป็นสมุนไพรประเภทดอกครับ มีฤทธิ์เย็นแล้วก็มีรสหวานครับ ใช้สำหรับขับพิษ ลดอาการไข้ ลดอาการบวม ขับพิษฝีหนองได้ครับ นอกจากใช้กับตำรับยาหวัดแล้วนะครับ ก็ยังใช้กับตำรับยาที่ต้องการขับพิษ เช่นตำรับบางตำรับที่ตั้งมาเพื่อขับฝี ขับหนอง รักษาฝีต่างๆ รักษาการเจ็บคอเป็นไข้อะไรพวกนี้ ก็จะใช้กิมหงิงฮวยเยอะทีเดียวครับ กิมหงิงฮวยเนี่ยนอกจากเข้าเป็นตำรับแล้วนะครับ ด้วยความที่ตัวดอกเขาเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็รสหวานรสดีทีเดียวครับ ก็เลยนิยมกันมาชงเป็นชาได้ด้วยครับ บางท่านก็จะใช้ชงเป็นชาเพื่อ ดื่มป้องกันอาการหวัดได้ครับ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่เป็นคู่หูกันนะครับ ก็คือเหลียงเคี้ยวครับ เหลียงเคี้ยวเนี่ยเป็นส่วนของผลแห้งครับ มีสรรพคุณคล้ายๆกัน แล้วก็มีรสคล้ายๆกันด้วยครับ นั่นก็คือรสเย็น เพียงแต่ว่าเหลียงเคี้ยวเนี่ยออกไปทางขมครับ ก็เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมเอามาชงเป็นชาเหมือนกับกิมหงิงฮวยครับ สรรพคุณก็คล้ายกันเลยครับ คือขับพิษ ขับพิษร้อน ลดไข้ แก้เจ็บคอ แก้คอบวม ขับพิษฝีหนอง ขับฝีหนองได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นพิษร้อนเข้าที่ไหนในร่างกายนะครับ ก็สามารถจะใช้เหลียงเคี้ยวครับ แต่จะนิยมใช้กับตำรับที่ ออกฤทธิ์ส่วนบนมากกว่า เหตุเพราะว่าสองตัวเนี้ยมีกลิ่นหอม สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเนี่ยทางจีนเขาก็จะถือว่ากลิ่นจะลอยขึ้นเบื้องบนครับ จะทำให้ออกฤทธิ์ในส่วนเบื้องบนของร่างกาย ซึ่งในตำรับนี้ก็ตรงพอดีเลยครับ เพราะว่าอาการที่เราสนใจกันก็คืออาการหวัดนะครับ มันจะออกฤทธิ์ที่หลอดลม ที่คอ ที่จมูก ที่ปาก รวมทั้งบางครั้งก็ไปออกที่ตาด้วยใช่ไหมครับ บางครั้งเราเป็นหวัดเป็นไข้เนี่ย ก็จะมีอาการตาร้อนตาแดงก็เป็นไปได้ด้วยครับ ก็ทำให้ตัวยาเนี่ยลอยขึ้นไปออกฤทธิ์ที่ส่วนบนของร่างกายครับ ในตำรับนี้นะครับก็ยังมีสมุนไพรอีกหลายชนิดที่ช่วยบรรเทาอาการที่มากับอาการหวัดด้วยนะครับ แล้วก็ในตำรับนี้เขาจะจัดกันเป็นคู่ๆนะครับ คู่แรกก็คือกิกแก้กับงูพังจีครับ ซึ่งสองตัวนี้จะช่วยขับพิษร้อนที่ปอดได้ดีครับ รวมทั้ง ลดอาการที่จมูกแล้วก็คอได้ครับอาการที่จมูกก็คืออาการคัดจมูกมีน้ำมูกแล้วก็อาการที่คอก็คืออาการคอบวมหรือเจ็บคอเจ้าสองตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการได้ดีครับเขาทำหน้าที่โดยการกระจายชี่ที่อั้นที่ปอดออกทำให้ชี่ปอดเคลื่อนไหวได้ดีก็จะทำให้ลดอาการคั่งของที่ปอดแล้วก็คอหอยลดอาการบวมลงได้ครับคู่ต่อไปนะครับก็คือใบสะระแหน่ครับภาษาจีนก็เรียกว่าป่อหอครับแล้วก็ ตาเตาสีครับ สองตัวนี้เนี่ยจะช่วยขับกระจายความร้อนออกไปนะครับโดยการขับออกไปทางผิวหนังครับซึ่งก็จะทำให้ช่วยลดไข้ แล้วในขณะเดียวกันนะครับสะระแหน่ก็ยังมีกลิ่นหอมด้วยครับก็จะช่วยลอยขึ้นบนเพื่อลดอาการระคายเคืองหรือว่าอาการต่างๆของทางจมูกได้ด้วยครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับคราวนี้ไม่ได้มาเป็นคู่ครับคือเกงไก่ตัวเขาจะเป็นรสเผ็ดนะครับซึ่งรสเผ็ดในตำรับจีนเนี่ยก็คือมีฤทธิ์ในการขับกระจายหน้าที่ของเขาก็คือขับกระจายพิษร้อนที่เข้ามาค้างๆอยู่ตามจุดต่างๆของร่างกายเนี่ยให้กระจายออกทางผิวหนังโดยเฉพาะออกทางเหงื่อครับ ส่วนสมุนไพรชนิดหนึ่งครับคือตาตะเหียหรือใบไผ่ครับ ตาตะเหียเนี่ยจะมีฤทธิ์เย็นครับฤทธิ์เขาก็ตรงๆเลยครับจากฤทธิ์เย็นก็คือไปสู้กับฤทธิ์พิษร้อนทำให้ลดความร้อนในร่างกายลงโดยการเติมความเย็นเข้าไปครับ สังเกตว่าสองตัวนี้เนี่ย จะทำหน้าที่ลดร้อนโดยการขับร้อนแต่ตาตะเหียเนี่ยลดร้อนโดยการเอาความเย็นเข้าไปเติมในร่างกายเสริมความเย็นเลยครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้สามารถลดความร้อน ช่วยกับสองตัวนี้ในการช่วยลดร้อนลดไข้ได้ดียิ่งขึ้นครับส่วนสมุนไพรชนิดสุดท้ายนะครับก็คือรากชะเอมครับหรือกำเช่าหน้าที่หลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นยาประสานครับที่จะจับเอาสมุนไพรหลากหลายชนิดนี้ให้เข้ามาเป็นตำรับเดียวนะครับเพื่อจะมุ่งไปสู่บริเวณที่ต้องการตัวชะเอมเองตัวเขาก็มีสรรพคุณในการเสริมชี่ของปอดด้วยครับก็จะมาช่วยกับกิ๊กแก้นะครับในการเสริมชี่ของปอดลดอาการไอช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอได้ด้วยครับ ทั้งหมดก็จะประสานรวมกันเป็นตำรับหยินเคี้ยวโกยตักเพียงนะครับ ตำรับหยินเคี้ยวโกยตักเพียงนะครับก็มาในรูปยาเม็ดซึ่งเมื่อกี้สังเกตว่าจะมีคำว่าเพียงอยู่ท้ายชื่อตำรับเจ้าคำว่าเพียงเนี่ยแหละครับที่แปลว่าเม็ดละครับ มาในรูปแบบยาเม็ดก็บรรจุอยู่ในหลอดแก้วครับซึ่งหลอดหนึ่งก็บรรจุอยู่แปดเม็ดหลอดหนึ่งก็ใช้หนึ่งวันพอดีครับแบ่งครั้งละสี่เม็ดวันละสองครั้งครับ เมื่อเรามีอาการหวัดนะครับรักษาแต่เนิ่นๆ รักษาได้ไม่ยากเลยครับก็พักผ่อนให้เพียงพอทำตัวให้อบอุ่นนะครับแล้วก็ดื่มน้ำให้มากแล้วก็อาจจะใช้ยาช่วยได้อย่ารอให้เป็นอาการมากขึ้นไปกว่านี้ครับก็จะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงสมบูรณ์ได้อยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นหวัดจากพิษเย็นหรือพิษร้อนนะครับ นอกจากการรับประทานยาจากสมุนไพรแล้ว การดื่มน้ำให้มากแล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอ การทำร่างกายให้อบอุ่น ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราขับพิษออกไปได้เร็วขึ้นครับ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ได้ตลอดเวลาครับ